เจริญธรรมสำนึกดีค่ะต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้าสู่อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ28 กันยายน 2565 วันที่พายุโนรูค่ะตอนนี้ยังไม่เข้ามานะคะแค่รัศมีปลายๆเท่านั้นเอง มาฝนมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะเที่ยงคืนก็ไปปล่อยมาช่วงประมาณตีสี่กว่าๆพายุเริ่มมาค่ะแล้วก็ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะเรามาดูสถานการณ์ที่บ้านราชค่ะตอนนี้หลายฝ่ายก็อยู่ในโหมดเขาเรียกว่าโหมดนิ่งนะคะรอดูว่าพี่โนรูของเราพายุโนรูเนี่ยฤทธิ์เดชจะประมาณไหนโดยที่บริเวณซ้ายมือของดิฉันนะคะก็จะเป็นสวนกสิกรรมไร้สารพิษของพวกเรา ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่จะเป็นสวนหม่อนค่ะลูกหม่อนนี้ก็อยู่หลายปีแล้วนะคะน้ำท่วมปี 62เขาก็อยู่ ก็เลยจะแนะนำท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะลองปลูกหม่อนดูค่ะเพราะว่าหม่อนเนี่ยน้ำท่วมก็ไม่ตายนะคะพอหลังน้ำลดเขาก็เติบโตได้ผลิใบได้เหมือนเดิมค่ะตอนนี้สวนหม่อนก็ถูกน้ำท่วมเรียบร้อยไปแล้วนะคะบริเวณนี้ทางไปโรงปุ๋ยค่ะน้ำยังไม่ท่วมนะคะแต่ว่าน้ำปริ่มทั้งสองทางเช่นกันค่ะ ส่วนสวนเพอร์มาคัลเจอร์นี่นะคะสวนเพอร์มาคัลเจอร์เนี่ยจะปลูกหลากหลายมากค่ะจะเป็นสวนที่เขาเรียกว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านราชตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วนะคะมีทั้งมะละกอ กล้วยโหระพาใบกะเพรามีเตยมีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่สำหรับใช้ในครัวเรือนทั้งตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว เป็นเรียกว่าเป็นแหล่งที่พวกเรานะคะถ้านึกอะไรไม่ออกก็จะมาเข้ามาเก็บที่สวนเพอร์มาคัลเจอร์ตอนนี้ก็น้ำท่วมหมดแล้วนะคะแต่ว่าในการ เก็บผลผลิตค่ะส่วนที่เสียหายนะคะ ส่วนที่เสียหายก็คือ เหมือนใบกะเพราโหระพาเนี่ยเราก็จะทยอยกันมาเก็บค่ะแล้วก็ส่วนที่เป็นยืนต้นนะคะยืนต้นอย่างเช่นต้นกล้วย ต้นมะละกอเงี้ยค่ะเขาจะยังไม่ตายในทันทีเราก็จะทยอยเก็บได้นะคะเขาจะค่อยๆยืนต้นตายถ้าถูกน้ำขังมากก็ยังไม่ได้รีบเก็บเท่าไหร่ค่ะรวมถึงมะละกอที่อยู่ข้างล่างนะคะเราก็ยังไม่ได้รีบเก็บเพราะว่า ยังสามารถที่จะพายเรือที่จะไปเก็บได้ถ้าน้ำท่วมสูง และอีกหลายๆอย่างนะคะซึ่งถือว่ายังช่วงแรกยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะว่ายังก็ถือว่ายังกินไม่หมดกันค่ะ พืชผักที่เราทยอยเก็บกันมานะคะ ก็หลายคนถ้าเห็นหรือว่าลงไปสวนก็จะทยอยช่วยกันค่ะ อย่างนี้ก็จะเป็นใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราที่วางเพาะต้นกล้าไว้เตรียมปลูกก็ทยอยเอาขึ้นมากันหมดแล้วค่ะ นี่นะคะทีม ทีมที่เก็บผักเก็บอะไรทยอยมาก็ช่วงนี้พวกเรากำลังเริ่มกินข้าวกันนะคะ น้ำก็มีปริมาณที่สูงขึ้นค่ะ ถ้ามองไปไกลๆนะคะ จนถึงหน้าโรงปุ๋ย บริเวณถนนหน้าโรงปุ๋ยนั้นยังไม่ท่วมค่ะ แต่ว่าสองฝั่งก็คือฝั่งโดยเฉพาะฝั่งนี้นะคะ ติดสวนเพอร์มาคัลเจอร์ น้ำก็ท่วมแล้วค่ะ บ้านราชก็อยู่ร่วมกันกับน้ำท่วมนะคะ พืชผัก ที่จะเก็บแล้วไม่ให้เสียหายก็อยู่ด้วยความมีสติก็จะทยอยเก็บกันขึ้นมาค่ะ ส่วนที่ยังยืนต้นตายแล้วมีเวลาเราก็จะค่อยๆทยอยเช่นกันค่ะ เจริญธรรมค่ะเอ้ย <laughs> เมื่อเช้าเก็บอะไรมาคะเนี่ย
นะอันเพิ่นเขาจะต้องรวมงานเจซื้ออา
อ๋อมาลงงานเจซื้อๆเนาะแล้วมาพักนี่นะคะ
จ้าบาดนี้ก็อันพี่น้องเพิ่นก็ว่าให้อยู่ห่างๆแน่
ค่ะ อ๋อ ก็เลยมากินไกลๆเนาะค่ะ
จ้าก็เลย
ค่ะ เพราะว่าบ้านลาดเนี่ยโควิดก็จะต้องป้องกันกันอยู่นะคะ เพราะยังปิดชุมชน พืชผลการทางการเกษตรทั้งหลาย ก็จะต้องเก็บผลผลิตเช่นกัน พายุก็จะมานะคะ ของก็จะหนีน้ำ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ เป็นปัจจัยที่ให้พวกเรานะคะ ได้ฝึกปฏิบัติธรรมกันค่ะ อย่างนี้นะคะคือต้นพริกค่ะ เขาเรียกว่าถอนทั้งยวงกันมาเลยนะคะ อย่างน้อยก็สามารถที่จะเด็ดเอาไปกินได้นะคะ ก็ขอให้ ติดตามสถานการณ์ของพายุโนรูกันค่ะว่า จะเป็นยังไงภายในวันนี้ หรือว่าวันพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสนะคะ ช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็น หรือว่าพรุ่งนี้ค่ะ ก็จะรายงานสถานการณ์นะคะ เพราะว่าระดับฝนตอนนี้ถือว่า พายุจะมาเป็นช่วงๆช่วงๆนะคะ ความแรงของพายุก็ติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ